สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้มาพบพ้อกับสาวสกลคนเจริญศิลป์อีกแล้วจ้า มื้อนี้สาวสกลสิพาพี่น้องมาซอยจุจ้ะ รอบดึกจ้า กินข้าวรอบดึกจ้ะ เนื้อของเฮาไปได้เนื้อมาเครื่องโลจ้ะ เสียอย่างเดียวบ่มีผ้าขี้ริ้วปรุงแก้วก่อนพี่น้องยังบ่ได้เอาหอมลงอยู่ พี่น้องได้หยังกินข้าวแลงน้อจ้ะ มื้อนี้สาวสกลได้ซอยจุจ้ะ ฉลองซอยจุกันพี่น้อง ฉลองได้เขานอนโรงงาน กักตัวสิบสี่มื้อจ้ะ เริ่มมื้ออื่นมื้อแรกจ้ะ นอนโรงงานคืนแรก วันจันทร์แก้วของเฮาอวดตัวดีขนาด เป็นตาแซ่บบ่จ้ะ ขมตายบ่เอาเรื่องจ้ะขมขมแก้วขมขมจ้ะนัวยังอืมขมอีหลีพี่น้อง มาจ้ะ มากินซอยจุนำสาวสกลอืมซอยกันสดๆเลยจ้ะ แบบ แบบบ่ได้หั่นไว้ ตับพี่น้องอืมผักของเฮามีโหระพากับไอ้ใบบักตุ่มซะอูจ้ะอืมตับหวานหวานพี่น้องซอยกินสดๆเลยพี่น้องขออภัยกับคนที่แบบบ่กินดิบเด้อจ้ะ อันนี้สาวสกลกินมาแต่น้อยแล้วจ้ะ ก็เลยกล้ากิน ข้าวก็มีจ้ะ ข้าวห่อละห้าบาท ตับงัวอ่อนจ้ะพี่น้อง มาจ้ะพี่น้อง กินข้าวแลงนำกันจ้ะ ตับหวานจ้ะ อืม ฟ้าแลบพี่น้อง คือฝนสิตก ตุยเลยพี่น้องแจ่วนี่ เขือกรอบดีดีพี่น้อง สดอ่อน มื้อนี้ก็สิได้นอนห้องคืนสุดท้ายแล้วพี่น้องเอ้ย เป็นกำลังใจให้สาวสกลแหน่เด้อจ้ะ ตอนใหญ่พี่น้อง เต็มปากเต็มคำ มีดสาวสกลหน่อยไปบ่นี่ <laughs> อันใหญ่ๆขนไปโรงงานแล้วจ้ะ อืมพี่น้อง นี่ตอนใหญ่ๆ ย่านเขาไปนอนโรงงานแล้วสิบ่ได้กินจ้ะพี่น้อง จัดก่อนเลยจ้ะ อืม อืม อ่อนทุกหน่วย เนื้อแดงดีดีพี่น้อง เอา แล่นลงถ้วยเฉย ข้นดีบ่พี่น้อง แจ่ว สาวสกลเฮ็ดเองจ้ะ อืม ขมดีคือหยังพี่น้องเอ้ย อืม เอาละจ้าพี่น้อง คลิปนี้สาวสกลอิ่มแล้วจ้ะ ตบท้าย ด้วยคำใหญ่ๆจ้ะ คำสุดท้าย อืม แซ่บพี่น้อง ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวสกลได้เฮ็ดคลิปต่อไปนี้เด้อจ้ะ ถ้าผู้ใดบ่มักคลิปนี้ก็ ขออภัยเด้อจ้ะเด้อ คลิปนี้สาวสกลอยากกินมาแต่น้อยละจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ละจ้า สวัสดีจ้า